ก็สวัสดีนะครับ วันนี้อาจารย์จะมาแนะนำการทำ short link นะครับ หรือว่าลิงก์แบบสั้นๆนะแบบนี้นะฮะ แล้วก็ทำ QR code นะครับ โดยที่ไม่ติดโฆษณานะครับ ปกติเราอาจจะเคยเจอ QR code ที่เวลาเราสแกนไปปุ๊บ มันจะมีโฆษณาขึ้นเป็นรูปหรือว่าเป็นลิงก์อะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันมีเว็บไซต์หนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือสามารถสร้าง QR code ได้ฟรีนะครับ สามารถตกแต่งได้หลากหลายเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีโฆษณาด้วยนะครับ คราวนี้อาจารย์ก็ยกตัวอย่างสมมุติว่าเราทำเพจขึ้นมาสักเพจหนึ่งนะครับ เป็นการประกวดโลโก้เนาะของกิจกรรมนี่ฮะอย่างตัวอย่างเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมมหาวิทยาลัยนวัตกรรมสีเขียวนะครับ หรือว่า PSIU Green Innovation University เนาะซึ่งจัดไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าเราจะทำ PR ออกไปแบบนี้เราก็มีหัวข้อก่อนเนาะเสร็จแล้วอาจจะมีแบนเนอร์แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ใส่ลิงก์เว็บไซต์นะครับ รวมถึงตัว QR code คือจริงๆ เวลาเราทำสื่อที่จะเผยแพร่ออกไปแบบนี้นะครับ เราควรจะมีทั้งลิงก์แล้วก็ QR code ลิงก์เนี่ยจะสะดวกใช่ไหมครับ เวลาเราเปิดด้วยคอมพิวเตอร์เนาะก็สามารถคลิกลิงก์ได้เลยนะครับ แต่ถ้ามันเป็นลักษณะเราใช้สมาร์ทโฟนอะไรเงี้ยฮะเราไม่สะดวกในการพิมพ์นะฮะหรือว่าลิงก์อาจจะยาวแบบเนี้ยเราก็ใช้วิธีการสแกน QR code ดีกว่านะครับ แล้วก็ลองเอามาใส่แบบนี้ดูนะครับ โอเค สมมุติตรงนี้เราเตรียมข้อมูลไว้ละนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตลบตรงนี้ก่อนเนาะนะฮะก็จะได้มีพื้นที่ว่างในการนำมาใส่กันนะครับ คราวนี้ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะทำ short link ก่อนนะครับ ก็คือลิงก์แบบสั้นๆก่อนนะครับ โอเค อาจารย์ก็เตรียมไว้แล้วนะครับ ซึ่งเนี่ยนะฮะก็จะมี Google Form เนาะเป็นลักษณะของข้อมูลการสมัครนะเข้าร่วมประกวดนะครับออกแบบโลโก้นะก็จะมีลักษณะแบบนี้ ซึ่งถ้าเราเคยใช้ตัว Google Form เนี่ยเราจะเห็นว่าเวลาเราส่งออกหรือว่าเราแชร์ลิงก์เนี่ยลิงก์มันจะค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับอ่ะโอเค คราวนี้เดี๋ยวเราลองส่งออกนะครับ หรือว่าจะส่งเพื่อจะทำ PR นะครับ เราก็มาคลิกที่ส่งตรงนี้เนาะนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกลิงก์ตรงนี้นะครับ สังเกตว่าลิงก์อ่ะโอ้โหยาวมากนะครับ เราคงเคยเห็นนะฮะ ก็จะมีบางคนเอาลิงก์เนี่ยไปแปะเลยนะครับ ก็ไม่รู้จะพิมพ์ยังไงเหมือนกันนะฮะ เพราะมันมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่อย่างเงี้ยเนาะ มันก็พิมพ์ยากนิดนึงGoogle เขาก็จะมี option ตัวนี้มาให้นะครับ ก็คือตัด URL ให้สั้นลง แบบนี้ อันนี้คือสั้นแล้วนะ <laughs> สั้นก็คือแต่ยังยาวอยู่นะฮะสังเกตว่าโอ้โหพิมพ์ยากมากนะครับ พิมพ์ยากมาก โอเค แต่เราก็จะใช้ลิงก์ตัวนี้นะไปทำ short link ให้มันสั้นลงมาอีก เราก็สามารถสื่อความหมายได้ด้วย จากตัวอย่างเนี่ยเห็นไหมฮะ มันเป็นแบบตัวอักษรมัน random มานะครับ มันไม่มีความหมายนะฮะซึ่งมันไม่ใช่หลักการ PR ที่ถูกต้องเนาะนะครับอ่ะเราก็ทำการ Copy ตัวลิงก์นี้ไปนะครับเสร็จแล้วก็ปิดเป็นแบบนี้ คราวนี้เว็บไซต์ที่จะใช้ทำ short link นะครับ ก็คือเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ มันจะชื่อว่า bit.ly.com นะครับจริงๆมันชื่อว่า bit.ly นะครับ ขออภัย แต่ว่าชื่อเว็บไซต์ของมันเนี่ยก็จะเป็น bitly.com นะฮะแบบนี้ เดี๋ยวอาจารย์ซูมให้ดูนิดนึงเนี่ยนะครับ bitly.com แบบนี้นะครับพอเราเข้ามาปุ๊บหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้เนี่ยนะฮะอันนี้เป็นเว็บไซต์ที่ได้รับความนิยมมากนะครับอ่ะขั้นแรกที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องทำการล็อกอินก่อนนะครับ ก็สามารถล็อกอินได้โดยใช้ Google นะครับ Facebook Twitter Account อะไรแบบนี้นะฮะก็อาจารย์ที่ใช้บ่อยๆก็จะเป็นใช้ Google นะฮะเราก็เลือก Account ของเราที่เราล็อกอินไว้ที่เครื่องอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของข้อมูลนะฮะหรือว่าลิงก์ที่เคยทำมาก่อนแล้ว จะสังเกตว่านี่ฮะมันจะเป็นลิงก์แบบนี้ครับ นี่แบบนี้นะฮะสังเกตว่าตรงนี้มันจะมีบอกสถิติไว้ว่ามีคนเข้ามาดูกี่ครั้งแล้วอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เราสามารถคลิกดูแต่ละอันได้แบบนี้นะครับ หรือว่าจะดูเป็นลักษณะเป็นชาร์ตเห็นไหมฮะเป็นชาร์ตแบบนี้ก็ได้นะครับมีให้เลือกหลากหลายนะครับอันนี้คือข้อดีของเขาก็คือเราสามารถ counting ได้นะครับว่ามันมีคนมาเข้ามาดูกี่ครั้งแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อ่ะโอเค คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าการทำ short link เนี่ยมีวิธีการทำยังไงนะครับ วิธีทำง่ายๆนะครับ ก็คือมาคลิกที่ปุ่มนี้นะครับ create นะฮะเสร็จแล้วก็คลิกเมาส์ขวานะครับ เลือก paste เพื่อวางลิงก์ของเราเลย ลิงก์ยาวๆที่เราก๊อปมาเมื่อกี้นะฮะ เสร็จแล้วก็คลิกปุ่ม create แบบนี้ เห็นไหมครับ คราวนี้เราก็จะได้ลิงก์แบบสั้นๆแบบนี้ละเห็นไหมฮะ สั้นมากเลยนะครับ สั้นมากเลย คราวนี้สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือเราควรจะใส่ title นิดนึงว่ามันเป็นลิงก์เกี่ยวกับอะไรนะครับ เราก็ใส่ไปนะครับสมมุติว่าเป็นการประกวดโลโก้นะฮะแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับมาดูตรงนี้ อย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์เกริ่นไปว่าลิงก์เนี่ย URL ด้านท้ายเนี่ยมันเป็นการสุ่มตัวเลขแล้วก็ตัวอักษรออกมานะครับ คราวนี้มันไม่สื่อความหมาย เราสามารถเปลี่ยนให้มันสื่อความหมายได้นะครับ โดยการลบแล้วก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับอาจจะพิมพ์ว่าโลโก้ขีดล่างนะครับ green u อย่างเงี้ยเสร็จแล้วเราก็คลิก save ปุ๊บเรียบร้อย เห็นไหมครับ เราก็จะได้ลิงก์แบบนี้นะครับ ก็จะชื่อว่า bit.ly นะครับ แล้วก็โลโก้ green u ส่วน title ก็จะเป็นการประกวดโลโก้ พอได้แบบนี้ปุ๊บนะครับ เราก็ทำการ copy ฮะ copy copy เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็กลับไปที่ไฟล์ Word ของเรานะครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกเมาส์ขวานะครับ เลือก paste เพื่อวาง เห็นไหมฮะ อันนี้ก็คือเป็นลิงก์โดยใช้ bit.ly เห็นไหมครับ สั้นมากแล้วก็สื่อความหมายด้วยนะฮะ พอเราได้ลิงก์แบบนี้ปุ๊บนะครับ เดี๋ยวเราไปทำ QR code กันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทำกันเลย QR code นะครับ เว็บไซต์ที่แนะนำก็จะเป็นเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ เนี่ยนะฮะ theqrcodegenerator.com นะครับ อันนี้เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ใช้บ่อยมากๆนะครับ โอเค พอเข้ามาถึงปุ๊บนะครับ อันนี้เป็นหน้าตาของเว็บไซต์เขานะครับ เราไม่ต้องล็อกอินก็ได้ฮะ สามารถสร้าง QR code ได้เลยนะครับ วิธีการสร้างก็ง่ายๆนะครับ เราก็มาใส่ URL ที่ตรงนี้นะครับ โอเค เราก็ลบของเก่าไปก่อนเนาะ เสร็จแล้วเราก็คลิกเมาส์ขวานะครับ เลือก paste เพื่อวาง เห็นไหมครับ จากนั้นเขาก็จะทำการ generate ตัว QR code ให้เลย แบบนี้นะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้วิธีใช้มี 2 วิธีนะครับ วิธีที่ 1 ก็คือคลิกดาวน์โหลดลงมาไว้ที่เครื่องแบบนี้เลยนะครับ เราอาจจะใส่ไฟล์ name นิดนึงนะครับว่าโลโก้ green u อย่างเงี้ยฮะเนาะเสร็จแล้วเลือกเป็น PNG แล้วก็ดาวน์โหลด เห็นไหมครับ ไฟล์เขาจะดาวน์โหลดมาไว้ที่เครื่องเราลองคลิกเปิดดูก็ได้ นี่แบบนี้ ใหญ่แล้วก็ชัดมากนะครับ สามารถเอามาใช้ได้ทั้งไฟล์ Word แล้วก็เอาไปทำพวกบิลบอร์ดทำพวกปกหนังสือรายงานอย่างเงี้ยฮะได้หมดเลยเพราะว่าไฟล์ค่อนข้างใหญ่นะครับ โอเค แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือวิธีการ Copy ฮะ Copy กรณีที่เราจะทำการเอาไปใช้ในโปรแกรมต่างๆนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างเนี่ยก็จะเป็น Microsoft Word เนาะเราก็มาคลิกที่ Word ของเรานะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะวางตัว QR code ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกเมาส์ขวาเลือกวางเลย paste นะครับ โอเคเลื่อนลงมานิดหนึ่งนะครับ สังเกตว่าไฟล์ที่ได้เนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับ ค่อนข้างใหญ่มาก โอเค เดี๋ยวเราก็ย่อเขานิดนึง เนี่ยนะฮะ ให้มันพอดีพอดีเนาะ แบบนี้ คือไฟล์ใหญ่เนี่ยข้อดีก็คือมันจะชัดนะฮะชัดมาก เนาะ ไฟล์ใหญ่ๆดีกว่าที่เราไปเลือกเป็นไฟล์เล็กๆนะครับ แล้วก็เอามาขยายแบบนี้มันไม่ดีนะครับ ไฟล์มันก็จะแตก นะไม่สวยแล้วก็บางทีสแกนไม่ได้ด้วย นะฮะ โอเคนะครับ คราวนี้ได้เรียบร้อยแล้ว นะครับ การสร้าง QR code ง่ายๆเลยนะครับ จะเป็นลิงก์เว็บไซต์เป็น แบบสั้นแบบยาวอย่างเงี้ยฮะสามารถเอามาใช้ได้หมดเลยนะครับ โอเคนะฮะ เสร็จแล้วก็ลองสแกนดู คราวนี้ตัวเว็บไซต์The QR Code Generator เนี่ย มันก็มี option ในการปรับตัว QR Code นะครับ ให้มันมีความสวยงามหลากหลายสไตล์นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาปรับแต่งกันนะครับ วิธีการปรับแต่ง QR Code ก็ให้คลิกที่ไอคอนตัวนี้นะฮะ Design นี่ เห็นไหมฮะ มันก็จะมีหลากหลายสไตล์ ลองดูเนาะ อันนี้เป็นแบบคลาสสิก อันนี้เป็นแบบกลมๆนะฮะ นี่ฮะ มันจะมีตัวอย่างอยู่ตรงนี้ นะครับ ลองดู แบบ Circle นี่เห็นไหมฮะ แปลกตาเนาะ อันนี้คือสแกนได้จริงนะครับ เพราะว่า มันมีหลัก ในการสแกนของมันอยู่นะครับนี่ฮะมันจะจับตัวมุมตัวนี้นะครับ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าเอ้ยมันจะสแกนไม่ได้จริงๆมันสแกนได้นะครับ เราชอบแบบไหนก็ลองดูสมมุติ อาจารย์ชอบแบบเนี้ย rounded เนาะแบบกลมๆเป็นมนๆหน่อยนะครับอันนี้คือตัวอย่าง เสร็จแล้วลองดูสีครับ ลองเลือกสีถ้าเป็นสี background จริงๆแนะนำให้เป็นสีขาว นะดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวจุด จุดเอาสีอะไรนะครับ สมมุติว่าเป็นสีส้มออกสีแดงเนาะ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะตัวจุดของเขา ตัวพิกเซลเอาสีอะไรดี พิกเซลเอาสีอะไรดีเอาลองดูสีเขียวแบบนี้ก็ได้ เนี่ยนะ เห็นไหมฮะ มันก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ จากนั้นมาดูตรงไซส์ครับไซส์เห็นไหมฮะ เมื่อกี้1,000 พิกเซลมันอาจจะใหญ่ไปเนาะ เราอาจจะเลือกเป็น 200 ก็ได้ นะ หรือว่าเราจะ custom ก็ได้ เนี่ยนะฮะ อันนี้เป็น ตัวอย่าง QR code ที่ทำเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับ สวยงาม แล้วก็น่าใช้มากๆเนาะ จากนั้นเราก็ทำการ Copy นะฮะ เอาไปใช้ สมมุติว่าอยากจะเปลี่ยนโลโก้ตัวนี้เป็นโลโก้ตัวใหม่นะครับ นี่เห็นไหมครับ เมื่อกี้เราลองปรับเป็น 200 แล้วเนาะ ขนาดมันก็จะเล็ก จะสังเกตว่ามันก็จะดูเบลอๆนิดนึงนะครับ แต่คิดว่า ก็สามารถสแกนได้ นะฮะ เห็นไหมครับ อันนี้ไม่ยากเลย แล้วก็อยากจะให้ลองทำดู นะครับ ข้อดีของมันก็คือฟรีนะครับ ทั้ง2แอปพลิเคชันเลยนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับ QR Code เนี่ยไม่มีโฆษณาคั่นด้วย นะครับ มันดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็มี option ที่ ดีมากนะครับ เหมาะมากๆที่จะเอาไปใช้กันนะครับ โอเคนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันอีก สัปดาห์หน้านะครับ ถ้า มีเรื่องไหนที่เราอยากจะรู้เนี่ยก็บอกอาจารย์นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะทำคลิปแนะนำมาให้ นะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเจอกันนะครับ